สำหรับโค้งสุดท้ายของการเปิดรับสมัครสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งคาดว่าในหลายพื้นที่ผู้ประสงค์ลงสมัครจะเดินทางมาในวันสุดท้ายนะคะ ส่วนขณะที่ผู้ตรวจการเลือกตั้งจังหวัดจันทบุรี ก็ได้เข้ามาพบปะสื่อมวลชนค่ะ ชี้แจงถึงข้อปฏิบัติสื่อมวลชนกรณีเลือกสวชุดใหม่ค่ะ ที่ร้านลุมพินีคาเฟ่อำเภอเมืองจันทบุรี ผู้ตรวจการเลือกตั้งจังหวัดจันทบุรีในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา นายวันดีกิจปรีชา นายอุทัยทองเดช นายสวัสดิ์เกตงาม นางศิรัชยาครุฑอรัน พร้อมกับคณะผู้ติดตาม พบปะสื่อมวลชนในจังหวัดจันทบุรีค่ะ เพื่อที่จะชี้แจงถึงข้อปฏิบัติ กฎข้อกำหนดการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาค่ะ ซึ่งอีกบทบาทหนึ่งของผู้ตรวจการนะคะก็คือการป้องปรามการกระทำความผิดของการเลือกสวเพื่อความโปร่งใส ซึ่งการเลือกสวครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งแบบใหม่สำหรับประชาชนนะคะก็คือผู้สมัครสวต้องเลือกกันเองค่ะเป็นเรื่องที่สื่อมวลชนต้องอธิบายให้กับประชาชนได้เข้าใจ และข้อกังวลที่มีความล่อแหลมสำหรับผู้สมัครสว ส่วนสำหรับประชาชนนั้นสามารถติดตามข้อมูลผู้สมัครสวได้ 2 ช่องทางดังนี้นะคะ ติดตามข้อมูลภายหลังปิดรับสมัครกกต.จะมีการเปิดเผยทุกรายชื่อทุกกลุ่มทุกจังหวัดทั่วประเทศ ทั้งรายชื่อประวัติประสบการณ์ในการทำงานเปิดเผยผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote และเว็บไซต์ของกกต.ค่ะ ซึ่งหากว่าประชาชนดูแล้วทราบแล้วเห็นว่าคนไหนท่านใดมีลักษณะต้องห้ามนะคะ ก็สามารถให้ข้อมูลกับกกต.ได้ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกกต. 1444 ค่ะ ส่วนบรรยากาศของการเปิดรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาในวันสุดท้ายในพื้นที่อำเภอเมืองตราด โดยที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองตราดบรรยากาศทั่วไปเรียบร้อยดีนะคะ มีประชาชนมีผู้สนใจทยอยเดินทางกันมาสมัครอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเมืองตราดค่ะ ซึ่งทางนี้ประชาชนนะคะสามารถติดตามรายชื่อผู้สมัครสวโดยแยกเป็นรายกลุ่มอาชีพทั้ง 20 กลุ่ม พร้อมด้วยข้อมูลผู้สมัครสวประวัติประสบการณ์ ติดตามได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมเวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปและปิดประกาศณสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอก็จะมีการปิดประกาศให้ประชาชนได้รับทราบทั่วกันด้วยค่ะ